สวัสดีสวัสดีพี่น้องเอ้ยยามมื้อเช้า หนาวส่ำอยู่บ้านเฮาโลด สิบหกองศา ที่วัดโกกกากมหาชัยสมุทรสาครพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับหม้องท่า ท่าเรือ ผู้สาวบ้านใดมาถ่ายรูปผู้เดียวอยู่นี่ฮะ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ โอ้มันอยู่ฝั่งน้ำพี่น้องมันเลยหนาว อากาศฝั่งแม่น้ำท่าจีนครับ ปึ๊บ นี่ครับโบสถ์ไม้สักเมื่อคืนนี่ครับเปิดไฟสว่างสวยงาม ชีวิตสองฟากฝั่งแม่น้ำท่าจีนคือเงียบสงบแท้ละ คลื่นก็บ่แรงคลื่นก็บ่มี เรือบ่แล่น โอ้เย็นเย็นเย็นมาเย็นอยู่นี่เย็นคัก ลมพัดไอน้ำขึ้นมาโอ้พระจันทร์ อีเกิ้งกำลังสิลับ อีเกิ้งลับขอบฟ้า แสงพระอาทิตย์ก็สิขึ้นมา เป็นสัญญาความแจ้งสว่างของมนุษย์โลก อู้หนาวหนาว ถ้าคุณบ่หนาวปานใดมันมายืนอยู่ฝั่งน้ำนี่โอ้ยเย็นบักคักเลยเย็นจ่อยๆครับนี่ วัดหยังน้ออยู่ทางพุ่นน้อวัดหยังน้อ โอ้วัด วัดอะไรไม่รู้ คุณนกออก บินหากินแล้วนกก็ได้ หากิน เช้ามาตื่นมา เอา ทางชีวิตดิ้นรนออกทำมาหากินเลี้ยงชีพ เพราะว่าคนว่าสัตว์ล่ะพี่น้องเอานก อันพ้นไปอีกมื้อครับงาน งานวัดโกกาก หลวงพ่อปู่ วัดโกกากมื้อแลงเป็นคิวของระเบียบครับอยู่หม้องนี้ครับ พี่น้อง คืนนี้ระเบียบวาทศิลป์ครับ งานประจำปีเก้ามื้อเก้าคืน เรือข้ามฟาก กำลังสิแล่นมาขึ้นท่าฝั่งนี้ คนก็ข้ามมาเฮ็ดงานบ่ มาแล้วครับเรือข้ามฟาก หอบความเจ็บช้ำ ที่ยิ้มเอียงก่ะเพลงอั่นมหาชัยแหม จำชื่อเพลงบ่ได้ พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม แต่พี่เอียง รักเจ้าสาวมหาชัย ออกทะเล จำบ่ได้ครับเนื้อร้องเพลงท่าฉลอมนั่นล่ะ ฮอดฝั่งแล้วเรือข้ามฝั่ง ฟากฝั่งมหาชัย ช้ำรักจากมหาชัยบ่ได้ชื่อเพลงจำได้แล้ว เออจอดผู้โดยสาร ผู้โดยสารก็ย่างลง มาฝั่งวัดหลวงพ่อปู่ครับฝั่งวัดโคกกาก โอ้มอไซค์ขวมมาได้นำตัว เรือข้ามฝั่งครับ มอไซค์ข้ามมาเหรอ เรือส่งผู้โดยสาร ชีวิตคนดั้งเดิมก็ ก็วิถีเก่าอยู่เนาะครับ ข้ามไปข้ามมาหากันสองฟากฝั่ง มาทำมาหากิน ทำมาค้าขายทำการทำงาน ผู้ข้ามไปก็โอ๊ย ผู้ข้ามไปก็ผู้ข้ามมา ผู้ข้ามกลับก็ข้ามกลับครับเนี่ย นี่ครับ ข้ามกลับก็กลับโอ้เรื่อยผู้ขายืนอยู่โปะนี่โปะพายโยกเยกโยกเยก ที่จริงก็แล่นอ้อมไป ข้ามสะพานก็สิ สี่โลห้าโลพู้นล่ะพี่น้องเพิ่นก็สิว่าอยู่นี่ก็สิใกล้นี่เนาะ เพิ่นเลยข้ามฝั่งนี้เลย เรือข้าม โอ้เย็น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  เอาว่านี้รถมาอีกบ่เห็นรถมา ขึ้นไปสี่คันว่าหั่นเรือข้ามฟาก อีเกิ้งสิเหลียวบ่เห็นแล้วสิลับขอบฟ้าแล้วอีเกิ้งครับ พระอาทิตย์ ฟากฟ้ายามเย็นเห็นแสงรำไร บ่แม่นอาทิตย์จะลับโลกไปบ่อันนี้พระจันทร์จะลับโลกไป พระจันทร์จะลับโลกไปพระอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมาร้องสลับกัน อันนี้คือหยังเนาะเนี่ยเนาะ เมื่อคืนนี้มีเจ้าหน้าที่ ทหารเรือบ่ครับเพิ่นมายืนเฝ้าอยู่ท่านี่ครับ เป็นจุดเป็นจุด กันบ่ให้คนมายืน ถ่ายรูปบ่ให้ขี้เหล้ามา อยู่นี่ย้านพลัดตกน้ำไปเนาะเวลานั้นเวลานั้นสิลำบาก เช้านี้นั่งท่าไผน้อกจกจอยู่นี่เนาะ ทีมงานเรากำลังม้างร้านครับพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วล่ะ กำลังม้างร้าน เออมายืนคอยใครตั้งแต่สายแล้วจนจะบ่ายสี่โมง นั่งท่าผู้บ่าวบ่มันท่าผู้ใดเนี่ย เอาท่าผู้บ่าวว่าจะได้ผู้เป็น ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ พาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ วิถีชีวิตของคน สองฝากฝั่งมหาชัยยามมื้อเช้า พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายพูน